หลังไมค์บอล เมสซี่เต็งบัลลงดอร์และเผย 30 รายชื่อนักเตะชาย ก่อนจะเข้าไปฟังกันต่อ แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ฟรองก์ฟุตบอล นิตยสารลูกหนังชื่อดังสัญชาติฝรั่งเศส ได้เปิดเผย 30 รายชื่อผู้ที่ลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ โดยเลโอเมสซี่ เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ 7 ครั้ง เป็นตัวเต็งที่ได้อีกครั้ง หลังทำผลงานยอดเยี่ยมคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ช่วงปลายปีที่แล้ว แต่ก็ยังมีคู่ชิงสมน้ำสมเนื้ออยู่ก็คือนักเตะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คว้าทริปเปิลแชมป์ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่ผ่านมา โดยที่มีลุ้นด้วยกันก็คือเออร์ลิง ฮาแลนด์ เควิน เดอบรอยน์ และเบร์นาร์โด ซิลวา แต่ก็ยังไงที่มีลุ้นได้มากที่สุดก็คงเป็นลีโอเมสซี่ แต่ก็มาดูสรุปรายชื่อ 30 ผู้เล่นลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ 2023 ฮูเลียน อัลวาเรซ เควิน เดอบรอยน์ รูเบน เนเวส เออร์ลิง ฮาแลนด์ เบร์นาร์โด ซิลวา โรดรี้ ยอนโก กาดิโอ นักเตะเหล่านี้มาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งหมด อิลคาย กูโดกัน โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ จากบาร์เซโลนาทั้งสองคน จูด เบลลิงแฮม ลูก้า โมดริช วินิซิอุส จูเนียร์ 3 คนนี้มาจากเรอัลมาดริด และอองตวน กรีซมันน์จากแอตเลติโกมาดริด แฮร์รี่ เคน คิมมินแจ จามูล มูเซล่า จากไบเยิร์นมิวนิกทั้งหมด 3 คน นิโคโล บาเรลล่า อินเตอร์มิลาน คาวินซ่า คาวารันซาเคเรีย นาโปลี วิกเตอร์ โอซิเฮน นาโปลี รองดานโกโร มูอานี และกีเลียน เอ็มบัปเป้ จากทีมปารีสแซงต์แชร์แมง เอมิเลียโน มาร์ติเนส แอสตันวิลล่า เลาตาโร มาร์ติเนส จากอินเตอร์มิลาน มาร์ติน โอเดการ์ด อาร์เซนอล บูกาโย ซาก้า อาร์เซนอล อองเดล โอนาน่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ จากลิเวอร์พูล คาริม เบนเซม่า จากอัลอิตติฮัด ยาชีด บูนู จากอัลฮิลาล ลีโอเมสซี่ จากอินเตอร์ไมอามี่ โดยในรอบนี้คริสเตียโน โรนัลโดไม่ติดชื่อในการลุ้นบัลลงดอร์ เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ 5 สมัย ซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2005 โดยเจ้าตัวยุติช่วงเวลาในการค้าแข้งยุโรปเมื่อเดือนธันวา และใช้เวลาตลอดทั้งปีกับทีมอัลนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบีย ทั้งนี้พิธีการมอบรางวัลจะมีขึ้นในงานบัลลงดอร์ 2023 ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส วันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม 2566 นี้ หากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ